สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันหนึ่งแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ท่านใดสนใจรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบลอนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะ พี่เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ 084-065-9180 นะมาจากพี่รายการแรกนะรายการแรกจะประเดิมนี่เป็นมีดจ้ะพี่มีดเล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะพี่นะนะคะ จะเป็นยันตุ๊กตานะพี่แล้วก็ตรงด้ามจับก็จะถักเชือกอย่างนี้ค่ะพี่ขานะคะพันเชือกอย่างนี้นะคะพี่นะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะพี่เล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,100 บาทพอจ้ะพี่นะคะเล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,100 บาทนะคลิปนะคะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะคะพี่เขียนว่าหลวงพ่อกวยนะพี่นะนะคะวัดโกสิตารามนะพี่นะเขียนว่าวัดโกสิตารามพี่ตามสภาพนะคะพี่นะคะหลวงพ่อกวยนะพี่ลางๆมองยากนิดนึงนะพี่ลางๆมองยากนิดนึงนะพี่ 1,100 บาทจ้ะพี่นะคะสวยงามมากพี่ค่ะเป็นมีดเล่มเล็กก็ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะพี่นะพกพาก็ไม่ได้ลำบากอะไรมากจ้ะพี่จ๋านะคะข้าวปงข้าวป่าสบายมากพี่นะคะเล่มนี้หนูขอไว้ที่ 1,100 บาทนะคะพี่นะคะตรงปอกด้ามก็จะเป็น รอยจานหลวงพ่อกวยนะพี่เป็นยันตุ๊กตานะ 1,100 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นสีวลีองค์นี้หนูขอชี้แจงนิดนึงนะพี่ขาไม้เท้าตรงนี้ไม่อยู่นะองค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,200 บาทพี่อยากจะบอกว่าเก่ามากพี่จ๋า อยากจะบอกว่าเก่ามากสวยงามมากพี่นะคะนิมนต์ได้นะคะพี่ขาพี่ท่านใดที่มองหานะคะพี่สนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ 084-065-9180 จ้ะ นะจ๊ะพี่ ตรงนี้จะมีเป็นลงทองนิดนึงนะคะพี่จะเป็นลงทองนะเก่ามากพี่เก่าจริงๆพี่นะคะ ตรงไม้เท้าไม่มีนะคะพี่ชี้แจงนิดนึงไม่มีนะหนูขอคนที่รับได้ซื้อไปแล้วไม่มีปัญหาทีหลังนะรายการนี้หนูเปิดไว้ที่ 1,200 บาทจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะเป็นเขาเรียกนะสิวลีเนาะเป็นสิวลีจ้ะพี่นะคะ 1,200 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ขาจะเป็นหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดจ้ะพี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมตะกรุดนะพี่นะมีหมากด้วยมีสิทธิผ้าจีวรองค์นี้700 บาทจ้ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะขออนุญาตซูมแป๊บนะจ๊ะพี่นะคะ องค์นี้หนูขอไว้ที่700 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะ อันนี้ไม่มั่นใจเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่านะคะพี่ถ้าหนูพูดไปอย่างหนูต้องกราบขออภัยพี่700 บาทจ้ะพี่นะคะ อันนี้หนูเปิดไว้ที่700 บาทนะคะพี่นะคะ ไม่มั่นใจว่าเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่าจะพี่ตามสภาพนะตามสภาพค่ะพี่ค่ะภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์จากพี่ 084-065-9180 จ้ะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์หนูใช้เบอร์เดียวกันนะคะพี่ชื่อรายชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้นะ นี่ค่ะพี่700 บาทจ้ะพี่ดอกนี้ไม่ทราบที่พี่ค่ะ700 บาทเช่นกันพี่นะคะ เป็นเกลียวๆลงรักนะพี่ลงทองหน่อยๆพี่นะคะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะดอกนี้ก็700 บาทเช่นกันจ้า ดอกนี้ไม่ทราบที่พี่600 บาทพอจ้ะนะคะ ดอกนี้ไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ รอยจานเต็มดอกนะคะพี่ขานะคะสวยงามมากแล้วก่อมากด้วยพี่นะคะ นะคะพี่ 600 บาทนะคะพี่เป็นตะกรุดเก่าไม่รู้ที่นะส่วนรายการนี้เขาบอกว่าเป็นของหลวงปู่ทิมเอ้ยใช่หลวงปู่โต๊ะ หลวงปู่โต๊ะพี่600 บาทจ้ะเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีนะเขียนว่าวัดประดู่ฉิมพีพี่นะคะพร้อมเริ่มกรอบเก่านะมีห่วงให้1ห่วงพี่นะคะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทจ้าแหวนเก่าเชือกถักจ้ะพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นแหวนเก่าเชือกถักนะแม่ค้าไปไวพูดไวยังไงภาพเบอร์ภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์นะพี่นะถ้าเกิดตามไม่ทันนะ นะคะพี่500 บาทจ้าตลอดกอพี่ลูกเล็กกระดิ่ง600 บาทพอจ้ะพี่นะคะขยอมีเสียงกิ่งนะ ขยอมีเสียงกิ่ง นะคะพี่ ลูกนี้600 บาทจ้ะพี่ส่วนรายการนี้ค่ะพี่เป็นแมลงเก่าไม่ทราบที่นะ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกจ้ะ หนูได้มาแบบนี้จ้ะพี่นะคะ ตัวนี้500 บาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นกุมารหรือเปล่าคะพี่เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะ เป็นเนื้อเมกะสิทธิ์อันนี้600 บาทจ้ะพี่เนื้อเมกะสิทธิ์นะหนูก็ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะพี่เห็นแปลกๆดีนะคะพี่เลยเหมาติดมานะคะ ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะพี่เหมือนมีรอยจานด้านหลังแล้วนะคะพี่ รู้แต่ว่าเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์กับพี่600 บาทจ้ะ พี่จ๋านางพญาพี่ นางพญาองค์นี้สวยงามมากพี่ นะคะพี่ดูเนื้อพี่อันนี้ขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะ800 บาทพี่เก่ามากแล้วก็สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นนางพญาเก่าไม่รู้ที่นะพี่นะคะสวยงามมาก นางพญาไม่ทราบพิมพ์พี่800 บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้พี่ พระง่างตาแดงเป็นพิมพ์ปากแหลมนะปากนกเป็นพิมพ์ปากนกพี่นะคะ อันนี้700 บาทพี่นะคะ ตาแดงๆนะพี่นะนะคะ700 บาทจ้ะพี่นะคะเป็นปากแหลมเป็นปากนกนะพี่700 บาทจ้ะส่วนรายการนี้หลวงพ่อท่านฉุยพี่จ๋า700 บาทจ้ะไม่ใช่หลวงพ่อจุ้นพี่ขออภัยนะหลวงพ่อจุ้นพี่นะคะ จังหวัดเพชรบุรีพี่นะคะสวยงามมากเลื่อมกรอบพลาสติกสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่กุมารพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ อยู่ในกรอบนะพี่นะนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันจ้ะพี่นะคะ ตัวนี้500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าปุสุกปากคลองพี่เปิดหน้าเปิดหลัง องค์นี้600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทปลายทาง50 บาทจ้าปูเอี่ยมจ้ะพี่500 บาทเองไม่ใช่ขออภัยพี่600 บาทจ้านะคะ เปิดหน้าเปิดหลังพี่สวยงามมากจ้ะเป็นปูเอี่ยมนะเก่าๆสวยๆเลยจ้าส่วนรายการนี้พี่จากขุนแผนปูทิม ด้านหลังก็จะเป็นพระกิ่งพี่องค์นี้500 บาทจ้ะด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนพระกิ่งนะพี่นะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้านะรายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์โทรหาได้นะคะพี่ 084-065-9180 084-065-9180จ้ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะพี่นะองค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยงามมากพี่เนื้อเบามากนะคะพี่นะคะ ไม่ทราบว่าทำมาจากเนื้ออะไรพี่นะคะ องค์นี้500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้เป็นพระพุทธชินราชจ้ะพี่สวยงามเช่นกันพี่ดูความเขียวพี่ดูเนื้อ สวยงามมากพี่นะคะ เนื้อสวยงามมากจริงๆพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะ เป็นหลวงปู่ เป็นพระพุทธชินราชนะพี่หนูไม่ทราบพิมพ์ไม่ทราบปีไม่ทราบรุ่นนะพี่นะ หมอมาได้สภาพนี้องค์นี้สวยงามมากจ้ะพี่500 บาทจ้ะองค์นี้ก็เป็นทรงเหมือนพระยืนนะพี่นะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรพี่จ๋านะคะ หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรนะ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทจ้ะพี่พี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อทวดจ้ะ เป็นเหรียญก่อนหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะพี่นะตามสภาพนะคะพี่ขานะคะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ084-065-9180 พี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่พี่จ๋าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบพี่500 บาทเช่นกันจ้ะเป็นห่วงเชื่อมนะคะ คุณลูกค้าเป็นห่วงเชื่อมนะ คะ พี่องค์นี้500 บาทจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นแหนบนะพี่นะแหนบรายการนี้หลวงพ่อจงพี่500 บาทจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆพี่500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าหลวงพ่อพรมจ้ะพี่นะคะ หลวงพ่อพรมไหมเดี๋ยวใช่เปล่า ไม่รู้พี่ขออภัยนะ ไม่ทราบจ้ะพี่อ๋อพระครูกำจัดพี่ ขอไว้ที่500 บาทพอจ้ะเป็นตะกรุด3 ดอกนะคะพี่ องค์นี้500 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทาง50 บาทจ้าส่วนรายการนี้เป็นรูปหล่อพ่อคล้ายจ้ะพี่เป็นรูปหล่อพ่อคล้ายนะจ๊ะพี่นะคะ องค์นี้แม่ค้าเปิดไว้ที่500 บาทนะ500 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะ ส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะ องค์นี้เปิดไว้ที่500 บาทเช่นกันนะพี่นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะพี่ข้างๆก็จะมีรอยจานนะ ข้างๆองค์พระองค์ท่านนะพี่นั้นจะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ให้ในราคา500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋าเหรียญพ่อกลวยจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงจ้ะพี่เป็นเหรียญพ่อแดงนะจ๊ะพี่จ๋าเก่ามากสวยงามมากจ้ะพี่นะคะ หลังยันนะพี่นะ เขียนว่าพศ2503นะพี่นะคะ รายการนี้แม่ค้าเปิดไว้ที่500 บาทนะคะพี่นะคะ อายุ82 ปีนะจ๊ะพี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะพี่นะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นหลวงพ่อทวดนะ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านสบู่เลือด แต่ไม่ทราบพิมพ์นะคะพี่ องค์นี้500 บาทเช่นกันจ้ะพี่ องค์นี้500 บาทเช่นกันนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าจากคุณลูกค้าที่น่ารักนะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่สนใจสินค้ารายการไหนภาพไม่ชัดภาพเบอร์ตามแม่ค้าไม่ทันยังไง พี่สามารถโทรหาแม่ค้าหรือแอดไลน์นะพี่นะ เบอร์โทรหนูจะทิ้งไว้ใต้คลิปจะพี่ 084-065-9180 นะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีจ้า